ตึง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  ตึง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  เจี๊ยกเจี๊ยกเจี๊ยกเป็นเสียงเรียกของลิง ลิงมันไม่อยู่นิ่งมันชอบวิ่งกันไป มา การเมื่อถึงเวลาออกไปหาผลไม้กิน เจี๊ยกเจี๊ยกเจี๊ยกลิงไปเรียกพวกมา คานมาถึงเวลาออกไปหาผลไม้กิน ลิงหนึ่งตัวกระโดดอยู่บนเตียง อยู่ล้มลงหัวแตกหัวโน แต่พ่อมาพ่อบอกว่าไง พ่อบอกไม่ให้กระโดดบนเตียง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ลิงสองตัวกระโดดอยู่บนเตียงอยู่ล้มลงหัวแตกหัวโน แต่พ่อมาพ่อบอกว่าไงพ่อบอกไม่ให้กระโดดบนเตียง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ลิงสามตัวกระโดดอยู่บนเตียงอยู่อยู่ล้มลงหัวแตกหัวโน แต่พ่อมาพ่อบอกว่าไงพ่อบอกไม่ให้กระโดดบนเตียง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ลิงสี่ตัวกระโดดอยู่บนเตียงอยู่ล้มลงหัวแตกหัวโน แต่พ่อมาพ่อบอกว่าไงพ่อบอกไม่ให้กระโดดบนเตียงหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ลิงห้าตัวกระโดดอยู่บนเตียงอยู่ๆล้มลงหัวแตกหัวโนแต่พ่อมาพ่อบอกว่าไงพ่อบอกไม่ให้กระโดดบนเตียงนอน เขานอนกันได้แล้ว โอเคโอเคโอเคเขานอน <laughs>